สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณในหลายค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณนะคะ แนวทางหวยฮานอยวันที่ 5 มีนาคม 2566 นะคะก่อนคำนวณนะคะพี่น้องค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะครับน้อง วันนี้ใจก็จะมาคำนวณวันที่ 5 เลยนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าวันที่ 4 ใจไม่ได้ลงให้นะคะพี่น้อง วันที่ 5 นะคะ ใจก็เอาผลการออกรางวัลวันที่ 4 มาคำนวณเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง 4 ตัวบนค่ะปกติพิเศษ VIP ปกติ 6743 นะคะพิเศษ 2676 VIP 5664 นะคะ6บวก7บวก4บวก3บวก2บวก6บวก7บวก6บวก5บวก6บวก6บวก4ได้62นะคะพี่น้อง62ลบ1เหลือ61นะคะบวก1ได้63จะจับหาง2ตัวเหมือนเดิมนะคะวันนี้ถ้าใครอยากได้3ตัวเอา6มาด้วยนะคะ11ถึง19ค่ะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 21ถึง29นะคะ21 22 23 24 25 26 27 28 29 31ถึง39นะคะ31 32 33 34 35 36 37 38 39นะครับน้องจะเขียนผิดนะคะ ก็เลยได้ค่านะครับน้อง11ค่ะ11ถึง19นะคะ14 15 16 61นะคะ18ค่ะพี่น้องค่ะ21ถึง29นะคะ21 12 23 32นะคะชอบตัวไหนอย่าลืมไปกับทุกคู่ด้วยนะคะพี่น้อง26 27 29ค่ะ11 31ถึง39นะคะ32 34 35 36 63 38แล้วก็39นะคะพี่น้องค่ะ มาค่ะเรามาดูตัวเด่นก่อนนะคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะ สำหรับ FC ใหม่นะคะ คู่ด้านบนอย่าเอาทุกคู่นะคะพี่น้องคะ ให้ดูตัวเด่นก่อนค่อยตัดสินใจนะคะ เอาทุกคู่บ่ได้พี่น้องมันจะเจาะเองจริงนะคะพี่น้องคะเด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่3และ2พิเศษนะคะ87 ปกตินะคะ3และ2 VIP ก็3และ2สีม้า3 2บอเนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นกันนะคะ สำหรับเลขเด่นรวมนะคะพี่น้องคะก็คือเลข9และเลข4นะคะ จับดูได้เลยนะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้า FC ท่านไหนไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้จับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะ เช่น 3 2 2 3 3 9 9 3 3 4 4 3 ประมาณนี้นะคะพี่น้องดูเด่นแยกใส่เด่นรวมนะคะ พิเศษก็ เช่นเคยนะคะพี่น้องคะ8998 8448 8778นะคะ7887 7997 7447นะคะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมักไผ่มักมันนะคะพี่น้องคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันก็จะเหมือนกันทุกหุ้นทุกหวยเลยนะคะ ก็คือ เลข1และเลข6เบิ้ลประจำวันนั้น11นะคะ ค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณในหลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ